لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت.
ครับก็กลับมาพบกันในช่วงสุดท้ายนะครับในชื่อช่วง
คำถามจากทางบ้านครับผม
วันนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพวกลูกจ้างนายจ้าง
อืม อ่า
คือเรานำเสนอไปสักครั้งที่แล้วสองครั้งที่แล้วแล้ว
ใช่ใช่
ที่เราพูดเรื่องเกี่ยวกับ
จ้างออกอะไรเงี้ยนะการโดนไล่ออกอะไรเงี้ย
การโดนไล่ออกเงินค่าชดเชยก็
อืม อ่าใช่
ผลตอบรับดีนะ
ก็คือลูกจ้างก็โดนไล่ออกกันเยอะอยู่
คนที่ คือนายจ้างดูกูไล่ลูกจ้างออกแล้ว
เฮ้ยไอ้นี่ได้เว้ยไอ้นี่ได้ไอ้นี่ได้
ไอ้นี่กูไล่ได้กู
เคลียร์ทีละลายไป
เคลียร์เล่นเลยเล่นเลยไม่ใช่พูดเล่น
ใช่ใช่
<coughs> ก็หลายคนก็ที่ดูรายการเราเนี่ยเขาก็เป็นมนุษย์เงินเดือนนะฮะ
อืม ครับผม
ก็แบบเฮ้ยดูรายการนี้ก็ มันก็คือไม่ได้ทำผิดอะไรหรอกแต่ว่ารู้ไว้
ว่าถ้าทำอย่างเงี้ยมันไม่ดีนะมันจะเข้าเขานะอะไรอย่างงี้
วันนี้ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะฮะสำหรับลูกจ้างนะครับ
ใช่ใช่ ลูกจ้าง อืม ที่
ที่ถ้า
หัวหมอหน่อย อ่า
หัวหมอแต่ว่าเดี๋ยวก็ไม่รอดนะฮะเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวให้อนุชอ่าน
ครับผม แต่มันก็เป็นกรณีที่น่าทำเหมือนกันนะ
น่าทำน่าทำ
ก็คือช่วง
อย่าบอกนะว่าจะทำ
ไม่ทำผมไม่เคยอะไรแบบนี้อยู่แล้ว
ผมเชื่อ
เพราะก็อย่างวันหยุดเนี่ยผมก็มาทำ
หุยจริงอะ
ถูกต้องเลย
โอ้สุดยอดเลย
มันอยู่บ้านเจอภรรยาไงผมมาอยู่นี่ดีกว่า หยอกหยอก
หยอกหยอกหยอก
หยอกหยอก ก็คือคำถามก็คือ ช่วงสงกรานต์เนี่ยคือรัฐบาลเขาจะจัดให้หยุดเนี่ย3 วันใช่ไหมคุณแจ็ค
10เผลอๆ4 วันบางปี 12 13 14 15
เบอร์ 4 วันถูกต้อง วันไหลอีก
ไม่รู้แหละไหลอ่ะสมมุติว่าหยุดเนี่ย4
ไม่รู้แหละไหลไม่ไหลไม่รู้
วันละ
ตีไป4 วัน
ที่คือแบบว่าบริษัทให้หยุดนะ
ยิงยาวเดี๋ยวเชียงใหม่เลย
เชียงใหม่เลย
เชียงใหม่เลยแล้วแบบติดลมไง
ติดลมบางแสนว่าไป
ก็เลย จะโทรมาถามเจ้านายจะโทรมาลาเลยโทรมาลาเจ้านายจ๋า ป่วยจ้า โหป่วยเลย
คือพูดง่ายว่าบริษัทให้หยุดแล้ว4 วันนะ
จ้า
ตามวันของราชการนะ
วันที่พอวันที่4ปุ๊บเฮ้ย3ไม่คุ้ม
สาสาดน้ำไม่มันวะ
โอ้ยไม่เอาอะเอาสักหน่อยอะอีกสัก8 วันนะ
อีก3 วันพอ
บอกว่า ลาป่วยไป
โทรมาลาป่วยเลย
โทรลาป่วยทำเสีย <coughs> ผมป่วยครับแย่
เจ้านายครับผม ขอลาเพิ่มอีก3 วัน
ขอต่อสัก 2-3 วันถ้าหายเดี๋ยววันที่4ผมจะไปครับ
เนี่ยผมเป็นไข้เลย
ถูกต้องจ้ะ
แต่ความว่าเป็นไข้เนี่ยคือเท็จ
ค่ายการเมืองไงป่วยการเมือง
แล้วตอนหลังเจ้า
พอวางปุ๊บเฮ้ยพวก
สักพักเจ้านายไปเช็ค Facebook เด้
อ่า
มึงเ
สบายใจจังเลยหลอกคน
ป็นไข้อะไรมึงถือปืนฉีดน้ำอันนี้พูดถึงนี่ไม่ใช่มุสลิมนะแต่กำลังบอกว่าเนี่ย
อ่า อ่า อ่าเหตุการณ์ทั่วไป
เหตุการณ์ทั่วไป
อืม
มึงถือปืนฉีดน้ำวันหยุดที่บริษัทให้หยุดมึงไปเชียงใหม่แต่มึงโกหกกู
อืม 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 อืม
มึงไปอยู่พัทยาไป
บอกตัวร้อนนะค่าหน้าขาวอกเลยแป้ง
เรียบร้อยนะฮะ
<laughs> ครับผม
ก็พูดง่ายๆว่า
มีความผิดหรือไม่
เป็นคำถามที่ดีว่า
อ่า
หยุดตามบริษัท
อืมไม่ใช่ถามว่าเจ้านายไม่ให้หยุดเนี่ยมีความผิดหรือไม่
ไม่เป็นไร เจ้านายผิดไอ้พูดเล่น
<laughs> หยอกหยอก
ก็งี้คือถ้าหยุดตามที่บริษัทให้หยุดเนี่ยไม่ผิด
อ่าคือตามกฎหมายอ่ะ
ตามปฏิทินตัวแดงที่บริษัทเขาจะบอกอ่ะปีนึงอะนะ
ครับผม 3 วันสมมุติ 3 วัน
เนี่ย อย่าตีมก็จะบอกวันนี้นะหยุดงี้ปุ๊บแล้วปุ๊บลูกจ้าง โกหกและเจ้านายจับได้
อืม
ก็เท่ากับว่า สามารถที่จะทำอะไรในทางกฎหมายได้หรือเปล่ามาดูข้อกฎหมายก่อน
อืม ครับผม
นะครับ เขาบอกว่านะฮะการลาป่วยอันเป็นเท็จเนี่ยนะฮะ
อืม
เป็นการผิดระเบียบของนายจ้างเรื่องของการทุจริตนะ
อืม
นายจ้างเนี่ยเอาง่ายๆสามารถเลิกจ้างได้โดยไม่ต้องบอกกล่าวเลย
เอ้ยหยุดยาวไปเลยไม่ต้องมาแล้วเอ้ยยาวไปเลยยาวไปยาวไป
เหรอ หายยังอ่ะอ๋อ <coughs> แต่ว่าจริงๆมีปืนฉีดน้ำอยู่
อยู่ข้างหลัง
<coughs> ยังไม่หายครับ ไม่ต้องมาแล้วนะ
ยาวไปเล่นต่อไปเลยคนอื่นเขาเลิกกันมึงไม่ต้องเลิกนะ
ยาวไปเลยยาวไปเลย
<laughs> มึงเล่นไปเลย
เล่นยาวไปเลยนะเจ้านายก็ถือว่าอย่างนี้มาดูข้อกฎหมายก่อน
ครับผม
กฎหมายคุ้มครองแรงงานนะครับมาตรา119นะครับ119เขาบอกงี้นะครับนายจ้างไม่ต้องจ่ายค่าชดเชยให้ลูกจ้างซึ่งเลิกจ้างในกรณีหนึ่งดังต่อไปนี้วงเล็บ1ทุจริตต่อหน้าที่หรือกระทำความผิดอาญาโดยเจตนาแก่นายจ้างโอเคตรงนี้ทุจริตต่อหน้าที่นะถือว่าจริงๆแล้วคุณมีหน้าที่ทำงานแล้วคุณ
จ้ะ อืม อืม ครับผม อืม
มาโกหกว่าป่วย
อืม
ทำให้คุณเนี่ยไม่ได้มาทำงานหรือขาดคนไปถือว่าเป็นการทุจริตต่อหน้าที่แต่อันเนี้ยไม่ใช่การ
อืม
เขาเรียกอะไรกระทำผิดอาญาต่อนายจ้าง
อ๋อ
อันที่2นะครับวงเล็บ2จงใจทำให้นายจ้างได้รับความเสียหายนะครับ
อืม
ก็ถือว่าเป็นการ คือพูดง่ายๆว่า แทนที่คุณจะเอามาทำงาน
อืม
ถ้ามุติคุณมาทำงานก็
อืม
ปฏิบัติหน้าที่บริษัทก็ได้ประโยชน์นายจ้างก็ได้ประโยชน์
อืมอืม
แต่การที่คุณหยุดและคุณรู้ว่าคุณลาป่วยแบบเท็จ
อืม
เท่ากับว่าคุณเนี่ยนะครับจงใจให้นายจ้างเสียหายจากการที่จะได้ แรงงานจากคุณ
อืมบางทีแบบว่า
นึกออกปะ
งานมันสมมติอย่างแต่งทำหนังสือเนี่ยจะต้องปิดเล่มอีกวันรุ่งขึ้นแล้วคือไม่มาปุ๊บยอดที่จะวางก็ต้องเลื่อนเลื่อนเลื่อน
มันก็ต้องเลื่อนใช่ไหมอย่างนู้นเป็นกราฟิกจริงๆอ่ะถ้านู้นไปทำงานก็
ถูกต้อง อืม
ไม่ต้องหาคนอื่น
อืม
ก็ไม่ต้องไปจ้างคนอื่นมาแทนก็ไม่ต้องเสียค่าโอให้กับคนอื่นแต่นู้นบอกเฮ้ย
อืม จ้ะ
แกล้งหยุดป่วยถือว่าทำให้นายจ้างเนี่ยได้รับความเสียหายต้องจ่ายเงินเพิ่มไง
เพราะต้องหาคนมาแทน
ต้องหาคนมาแทนเพราะฉะนั้นนะครับถือว่านะครับนายจ้างเลิกจ้างได้
อืม
โดยไม่ต้องจ่ายค่าชดเชย
อืม
หนำซ้ำไม่ต้องบอกกล่าวล่วงหน้า
อ๋อ
คือถ้าตามกฎหมายเนี่ยถ้านายจ้างจะเลิกจ้างคนเนี่ยนะ
อืม
หนึ่งจะต้องบอกกล่าวล่วงหน้า
อืมอืม
เฮ้ยหนูเดี๋ยวเดือนหน้าบริษัทจะปิดนะเดี๋ยวหนูทำงานเดือนสุดท้ายอันที่สองต้องจ่ายค่าชดเชยก็ว่ากันว่าหนูทำงานมานานเท่าไหร่ก็ว่ากันตามค่าชดเชยตามกฎหมายแต่กรณีแบบนี้ปุ๊บเรียบร้อยฮะ
เดือนหน้า อืม พรุ่งนี้ได้เลย
ไปเลยไม่ต้องมาทำงานเดี๋ยวณตอนนั้นก็ได้
เดี๋ยวนี้ก็ได้ อื มอืม
โทรไปบอกเลยบอกเฮ้ยไม่ต้องมาทำงานแล้วนะหยุดไปเลยไล่ออก
อืม
อย่างที่บอกไม่ต้องจ่ายค่าชดเชยและก็ไม่ต้องบอกกล่าวล่วงหน้านะครับ
อืม
มาต่
ครับผม
อคำถามนะครับว่า บางคนอาจจะถามว่าเฮ้ยแล้วอย่างเงี้ยจะเป็นการเลิกจ้างที่ไม่เป็นธรรมหรือเปล่านะครับ
อืม
ก็ถือว่าไอ้อย่างเงี้ยถือว่าเป็นการเลิกจ้างที่เป็นธรรมแล้ว
อืม
เพราะถ้าการเลิกจ้างที่ไม่เป็นธรรมก็เมื่อกี้อย่างที่บอกไปแล้วถ้าไม่เป็นธรรมคือ1ต้องบอกกล่าวล่วงหน้า
อืม
แล้วก็ต้องจ่ายค่าชดเชยแต่แปลกลับกันไอ้นี่คือการเลิกจ้างที่เป็นธรรมแล้วเพราะนั้นก็นายจ้าง
อืม
ไล่เลย
แต่ถ้า
ใส่หัวไปเลย
อีกกรณีหนึ่งคือถ้าเขาป่วยจริงในเวลานั้นพอดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้าไปเลิกจ้าง
ถ้าพิสูจน์ได้ไง
อันนี้คือจะไม่
ในอีกเรื่องนึงแต่ในกรณีเนี้ยตามโจทย์ตรงเนี้ยมันคือแบบเท็จอะนะฮะ
อืม Facebook เลยเห็นเลย อืมอืม
นะฮะเมื่อกี้บอกไปแล้วนะว่า1ทุจริตต่อหน้าที่แน่นอนนะครับการลาป่วยแบบเท็จละเลยแน่นอน2ทำให้จงใจทำให้นายจ้างได้รับความเสียหาย
อืม ละเลยหน้าที่ อืม
มีฎีกาด้วยนะครับเรื่องนี้มีฎีกาไม่ได้เขาเรียกอะไรไม่ได้มาสมมุติเรื่องกันเอง
ไม่ได้ลอยๆมา
ใครจะทำก็มีอย่าไปทำเพราะไม่งั้นคุณจะโดนไล่ออกอย่างแน่นอนนะครับ
ก็ไปป่วยจริงๆซะ
ก็เอาน้ำสาดแล้วไปตากแดดจะได้ป่วยจริงๆแล้วก็ลาก็จะไปทำทำไมอ่ะ
เลย ใช่
ทำให้ตัวเองป่วยทำไมก็ไปทำงานดิจบเที่ยว4วันก็พอแล้ว
ถูกต้องจ้ะ ถูกต้อง
มาดูนะฮะฎีกาที่2125ถึง2126/2530นะครับ
โอ้โห
ฎีกาค่อนข้างเก่าแต่ว่ามันก็เป็นหลัก
ผมยังไม่เกิด
มันก็เป็นหลักได้
อืม
ก็เป็นหลักในการดำเนิน คือพูดง่ายๆว่าเป็นหลักของนายจ้างถ้าลูกจ้างทำแบบนี้ก็ไล่ออกได้เลยแล้วลูกจ้างก็ถ้าทำแบบนี้ก็เตรียมตัว
อ่า อืม ได้เลย
เพราะเดี๋ยวนี้เขาเช็คกันตาม Facebook ตามอะไรได้ เที่ยวเพราะนั้นเที่ยวต้องเที่ยวนิ่งๆ
เยอะแยะ เที่ยวนิ่งๆอย่า
ไม่ได้ไปโพสไม่ได้ไปโพส
กลับมาสัก3-4 วันค่อยจัด
ผมว่าไม่ค่อยโพสหรอกจะได้ไม่รู้ว่าผมเกเรเกงาน
ว่าไปไหนมาไหนอะไรเงี้ยที่บ้านใช่ไหม
ไปกับใครหนูแหละชอบ
อ่าถูกต้องไม่มีผมไปภรรยาอย่างเดียว
นะครับหมดเวลาแล้วเดี๋ยวจะมาสาวไส้ให้กากินกันนะครับ
ครับผม
นะครับขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่ติดตามมาจนถึงช่วงสุดท้ายนี้นะครับ
จ้ะ
วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับพบกันครั้งหน้าอินชาอัลลอฮ์วันนี้ก็วะบิลลาฮิตอฟิกวันฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ